I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูออยเช่นเคยครับสำหรับคาบเรียนนี้เป็นชั่วโมงที่ 2 ที่คุณครูออยจะสอนในเรื่องของครื้นเครงเพลงพื้นบ้านนะครับ วันนี้คุณครูออยจะสอนในเรื่องของแบบฝึกหัดหนังสือเรียนทักษะภาษาเล่มสีเขียวนะครับ ให้นักเรียนนำขึ้นมาได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับในเรื่องของเพลงพื้นบ้านครูออยขออธิบายเพิ่มนะครับ เพราะว่าใน หลังเนื้อหาที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีอธิบายเพิ่มเติมความรู้อยู่ เพื่อเป็นการย้ำนะครับ แล้วก็ทบทวนความจำนะครับ คุณครูจะออยจะอธิบายในเรื่องของเพลงพื้นบ้านอีกหนึ่งรอบนะครับ มันคือเพลงที่นิยมร้องเล่นกันเพื่อความสนุกสนานนะครับ ที่เสร็จจากงานประเพณี เช่นงานเกี่ยวข้าว งานสงกรานต์งานทำบุญต่างๆนะครับ เพลงพื้นบ้านมันก็จะมีอยู่ทุกถิ่นฐานเลยนะครับ ทุกภูมิภาคเลย ก็จะแบ่งออกเป็นภาคเหนือภาคกลางตอนออกเฉียงเหนือก็คือภาคใต้นะครับ ก็จะมีภาคเหนือก็จะแบ่งเป็นข่าวซอข่าวธรรมอะไรอีกมากมายนะครับ ภาคกลางก็มีเพลงฉ่อยเพลงพวงมาลัยเพลงเกี่ยวข้าว เพลงอีแซวนะครับ นักเรียนอาจจะเคยได้ฟังกันบ้างแล้ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลำแคนลำเพลินลิเกโคราช ภาคใต้ก็จะมีลิเกฮูลูหนังตะลุงโนราอะไรทำนองนี้ก็คือเป็นการแสดงพื้นบ้านนั่นเองนะครับ การกำหนดจำนวนคำ การใช้คำสัมผัส และลักษณะการร้องเพลงของพื้นบ้าน จะต่างกันที่ทำนองและการร้องรับของลูกคู่ เช่นเพลงพวงมาลัย จะขึ้นต้นเพลงในวรรคแรกว่าเออละเหยลอยจุดๆๆๆนะครับ เพลงพวงมาลัยนะครับ ถ้าขึ้นว่าเออระเหยลอย ก็แสดงว่าเป็นเพลงพวงมาลัยนะครับคำที่ต่อจะเป็นคำใดก็ได้ เช่น เออระเหยลอยมา เออระเหยลอยไป เออระเหยลอยล่อง และจบด้วยวรรคแรกของบทสุดท้ายว่า พวงเจ้าเอ๋ย หรือเจ้าช่อ คำที่ต่อจะเป็นคำสัมผัสกับท้ายวรรคที่2ของบทก่อนบทสุดท้าย และลงท้ายวรรคที่2ของบทสุดท้ายคำว่าเอ่ย การร้องเล่นโต้ตอบชายหญิงนะครับ ลูกคู่ก็จะรับคำกลอนแรกเออระเหย และคำกลอนสุดท้ายพวงเจ้าเอ๋ย อันนี้ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงจะร้องออกเสียงพร้อมๆกันนะครับ หรือเจ้าช่อทั้งคำกลอนส่วนคำกลอนอื่น ลูกคู่จะรับทั้งสองคำท้ายของวรรคหลังเท่านั้น นักเรียนอาจจะงงนะครับว่าทำไมคุณครูพูดเร็วนะในการอธิบายเร็วนะครับ นักเรียนตรงนี้นะครับเป็นเนื้อหาคร่าวๆ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ชัดเจนและเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีตารางอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ คุณครูเอาตัวอย่างมาให้ดูนะในหนังสือก็มีนะครับ เพลงพวงมาลัยขึ้นต้นด้วยอะไรครับ เพลงพวงมาลัยขึ้นต้นด้วยอะไรครับนักเรียน เออละเหยเห็นไหมครับ เออละเหยลอยอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเพลงพวงมาลัยเพลงนี้เอาคำว่าเออละเหยลอยลมชั้นประถมที่6เศร้าใจต้องจากเพื่อนที่แสนรักยากจะหักความอาลัยต้องจากครูบาอาจารย์สถานศึกษาให้ราวฤทัยจากกันเพราะเราเรียนจบแล้วจะพบกันได้เมื่อไหร่พวงเจ้าเอ๋ยตัว จากไปไกลใจไม่ห่างเอ่ย เพลงพวงมาลัยบทหนึ่งเนี่ยจะมีความยาวกี่คำกลอนก็ได้เห็นไหมครับถ้านักเรียนได้ดูในรายการเนี่ยก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับ1คำกลอนมีทั้งหมด2วรรคในแต่ละวรรคจะมี6คำ อาจใช้7คำหรือ8คำได้ยกเว้นวรรคแรกของบทต้นจะมีแค่5คำคำสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคหน้าสัมผัสคำที่1 2 3หรือ4ของวรรคหลังคำสุดท้ายของวรรคหลังทุกคำคำกลอนจะมีเสียงสระเดียวกันจนจบนะครับนักเรียนมาดูนะเส้นโยงนะครับเออละเหยลอย มีกี่คำ5คำนะครับมี5คำก่อน นะ แล้วก็ วรรคที่2ก็จะมี6 7ก็ได้ นะครับ8 8ก็ได้ นะก่อนจบเห็นไหมครับก่อนจบต้องมีคำว่าพวงเจ้าเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยก็คือผู้ชายกับผู้หญิงร้องรับกันนะครับต่อไป บอกความหมายข้อ2นะครับใน ให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษานะครับเล่มสีเขียวๆนะเปิดไปในบทที่เป็นครื้นเครงเพลงพื้นบ้านที่นักเรียนยังไม่ได้ทำนะครับบอกความหมายในข้อที่2นะอธิบายและการฝึกใช้คำให้นักเรียนเขียนคำอ่านให้ถูกต้อง รู้จักคำอ่านไหม อ๋อให้เรียนเขียนคำจากคำอ่านให้ถูกต้องก็คือเขามีคำอ่านมาให้แล้วแล้วก็เขียนไปสมมุติว่า สมัม แบบนี้ นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้นะนักเรียนก็เขียนมาโคศกสมภารนักขัตฤกษ์ฉวัดเฉวียนเขียนมานะครับ ต่อไปเมื่อสักครู่นี้เขียนคำแล้วต่อมาเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดให้บ้างนะครับตัวอย่างเช่นนวัตกรรมเนาะ นวัตกรรมสะกดได้ว่านอนะ วอะดอวัด ตออะตา กออัมกรรม นวัตกรรมแบบนี้นะครับให้นักเรียนเขียนคำอ่าน โดยมีคำว่าอัญชลีบรรยากาศสว่างไสว นะครับแล้วก็ อัญมณีนะ ต่อไป ข้อที่3อธิบายความหมายแล้วนำคำไปแต่งประโยคนะครับนักเรียนคุณครูจะบอกว่าท้ายบทนักเรียนจะมีความหมายของคำพวกนี้อยู่ให้นักเรียนเอามาใส่เลยนะครับแล้วก็แต่งประโยคดูจากความหมายแล้วก็มาแต่งประโยคให้เรียบร้อยนะครับ แต่งประโยคโดยการใช้โวหารเปรียบเทียบหรือยกตัวอย่างพ่อและแม่เปรียบเสมือนในบ้านนักเรียนดูนะครับนักเรียนอาจจะได้คำว่า เปรียบเทียบ นะครับ เปรียบเทียบก็คือว่าเปรียบอาจจะเป็นของอาจจะเป็นคนอาจจะเป็นมนุษย์ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ อย่างเช่น เปรียบเทียบ ที่บ้านนักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหม คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ชอบบ่นเรานะว่า โซน เหมือนลิง นี่ เห็นไหม นักเรียนอย่าลืมอะไร เขาบอกว่าประโยคไง ประโยคจะต้องประกอบไปด้วยประธานกริยากรรม หรือ อะไรก็ได้ที่เป็นประโยคนะครับ ที่มันสร้างออกมาเป็นประโยค นะ น้องซนเหมือนลิง เห็นไหมครับ ผู้หญิง เปรียบเสมือนดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับนี่มันคือการเปรียบเทียบให้นักเรียนเขียนมา 5 ข้อ ต่อไปข้อที่ 3 การใช้ภาษานะครับ เติมข้อความในเพลงพื้นบ้านให้สมบูรณ์ นะ ขึ้นต้นมาแล้วนะครับ ขึ้นต้นมาให้แล้ว ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา นักเรียนน่าลองนะครับ ถ้าอยู่ในห้องคุณครูจะพาลองนะ เพราะว่ามันสนุกมากเลยนะครับ เพลงนี้ ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา ตัวอย่าง น้องสมพรชอบแตงไทย น้องสมพรชอบแตงไทยมี 5 คำเห็นไหมครับนักเรียน คำแรกจะมี 5 คำ 5 ถึง 6 คำ น้องสมพรชอบแตงไทย พี่สมใจนั้นชอบแตงกวา นี่เห็นไหมเนี่ย ขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้ แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา สระอา เห็นไหม น้องสมพรนั้นชอบแตงไทย พี่สมใจนั้นชอบแตงกวา ต่อไป ตัวฉันอยู่ชลบุรี ตัวฉันอยู่ชลบุรี ส่วน สมมติครูเอาส่วนตัวพี่ อยู่พังงา <laughs> ก็ทำไมถึงเป็นพังงา ก็มันเป็นลงท้ายด้วยสระอาใช่ไหมนะครับ ตัวอย่างบอกว่าให้ลงท้ายด้วยสระอา เพลงก็บอกแล้วว่าให้ลงท้ายด้วยสระอา ครูก็ต้องเอาจังหวัดที่มันลงกับพังงาสิ เอ้ยที่มันลงกับสระอาสิใช่ไหมล่ะ แล้วจังหวัดอะไรที่ลงด้วยสระอาล่ะ ยะลาพังงาได้หมดนะครับ แต่ลงท้ายด้วยสระอานะ ต่อไป เริ่มต้นใหม่นะ ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา น้องสมพรชอบแตงไทย พี่สมใจนั้นชอบแตงกวา ตัวฉันอยู่ชลบุรี ส่วนตัวพี่อยู่พังงา ป้ากิ่งนั้นชอบทำสวน ป้ากิ่งนั้นชอบทำสวน ลุงสมควรชอบ อะไร ที่เป็นสระอานะจ๊ะ แล้วก็ให้นักเรียนนะ ได้เติมไปนะครับ ที่เว้นไว้ เห็นไหม ที่เว้นไว้นะครับ ให้นักเรียนตอบ แต่งไปเรื่อยๆ สนุกแน่นอนครับนักเรียน เรามาดูหน้านี้กันบ้างนะครับหน้านี้ให้นักเรียนอ่านเนื้อเพลงแล้วก็โยงเส้นสัมผัส นะครับและก็ตอบคำถาม ดูนะครับ ดูตัวอย่างนะเออระเหยลอยมาขอถามว่าเพลงพวงมาลัยแต่แรกเริ่มเดิมทีเพลงเกิดมี ขึ้นที่ไหน นักเรียนขึ้นคำว่า เออระเหย แสดงว่าเป็นเพลงอะไรลูก เป็นเพลงพวงมาลัย นะครับเป็นเพลงพวงมาลัยนะ ขึ้นคำว่าเออระเหย จะเป็นเพลงพวงมาลัยนะครับ ก็จะไฮไลท์ให้นะ เป็นเพลงพวงมาลัยนะครับต่อไปเออระเหยลอยมาให้นักเรียนโยงเส้นสัมผัสนะนี่โจทย์บอกว่าโยงเส้นสัมผัสเออระเหยลอยมา ตั้งใจว่านี่เห็นไหมโยงเหมือนกัน วิหกกับอะไร ตก เป็ด เขียด ไหม นักเรียนก็โยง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 ไปครบนะครับเพลงพื้นบ้านที่อ่านนี้แต่งเป็นกลอนที่ลงท้ายด้วยเสียงสระอะไรคำลงท้าย สระโอ เรียกว่ากลอนอะไรกลอนอะไรกลอนอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงมั่ว กลอนอะไรครับนักเรียน เรียกว่ากลอนอะไรข้อ2เพลงพื้นบ้านที่เรียกว่าเพลงอะไร เพลงอะไร นะครับเขียนคำสัมผัสที่พบอย่างเช่น บรรแรกสัมผัสที่พบคำว่า มา ว่า ต่อไป ที ไม่ใช่ เป็ดกับเข็ด เป็ดกับเข็ด ต่อไปเป็ดกับเข็ดไปแล้วต่อไป วิหกกับตก วิหก กับ ตกแบบเนี้ย นะครับเขียนไปเขียนคำสัมผัสที่นักเรียนเจอ นะครับเขียนให้ครบทุกคำ ต่อไป นักเรียนมาดูข้อที่3นะครับเรื่องกลุ่มคำที่กำหนดให้ในเพลงพวงมาลัยถูกต้องตามลักษณะ บังคับมีคำมาให้แล้วมีคำว่าพวงเจ้าเอ๋ยมะไฟ หันษาตอบข้อสงสัยกวางนั่นไงนั่งรถแล่นฉิวเหลือกลางแควา สารพัดอะไรเอ่ย มาดูช่องแรกกันบ้างเดี๋ยวครูจะเติมให้ช่องแรกละกันแล้วช่องต่อไปให้นักเรียนเติมนะครับ และเฮ้ยลออีลีอูสระอิวมีไหมสระอิว สระอีแม่เกิลนะครับสระอีแม่เกิลก็นี่ไงคำนี้ นั่งรถแล่นชิว รับลมชื่นใจ เรามาเที่ยวด้วยกันหรรษา ทำไมครูถึงตอบหรรษาเพราะมีคำว่าทายปัญหารับปัญญากันดีไหม มันสัมผัสกันอยู่ใช่ไหมครับ ชิวกับ ลิ้วกับชิวใจกับไหมปัญหากับนี่ เรื่องปริศนามี เรื่องปริศนามีตอบข้อสงสัยแน่เลย ไม่ใช่นี่นะ เรื่องปริศนามีเยอะไหม ถ้ามีเยอะจะต้องบอกว่าอะไร นักเรียนเขียนมาให้หมดนะครับ ต่อไป ข้อ 4 ให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับความหมายในวงเล็บ ความหมาย ในวงเล็บ แสดงว่ามีคำตอบในวงเล็บมาแต่ไม่มีความหมายหรือว่าเขาอาจจะให้ความหมายมานะครับเพลงพื้นบ้านมีหลายอย่างซึ่งในภาคกลางร้องเล่นกันในสายน้ำในไร่นาหรืองานเทศกาลอะไร เทศกาลอะไรที่เรียกว่างานรื่นเริงตามธรรมเนียมตามฤดูกาลมีคำศัพท์ท้ายบทนะครับนักเรียนดูได้เพลงพื้นบ้านจัดเป็นเพลงอะไร เพลงอะไรในวงเล็บดูในวงเล็บ นะครับ ตอบมาให้ครบ ข้อที่5นะครับมาดูข้อที่5ก่อนให้นักเรียนเขียนสื่อต่างๆที่มีรอบตัวและบอกประโยชน์ที่นักเรียนได้รับจากสื่อนั้นสื่อต่างๆนักเรียนมาดูอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้างสื่อต่างๆ คอมพิวเตอร์ ใช่สื่อไหม ทีวีใช่ไหม ไอ้อีกที่เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับบอกมาประโยชน์ที่ได้รับก็คือได้รับอะไร สมมุติว่านักเรียนได้คอมพิวเตอร์นะสมมตินักเรียนเอาคอมพิวเตอร์สิ่งที่ได้รับก็คือว่านักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมผ่านคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้สื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนคืออะไรอาจจะเป็นห้องสมุด ได้ไหม นี่ครับประโยชน์ที่ได้รับสื่อภูมิปัญญาสื่อภูมิปัญญาคืออะไร ภูมิปัญญาแถวบ้านเช่นเพลงพื้นบ้าน ใช่ไหมขนมไทยการทำขนมไทยประโยชน์ที่ได้รับอะไรก็ว่าไหมมันคือสื่อนะครับ นักเรียนคิดว่าสื่อประเภทไหนที่เหมาะสมกับนักเรียนและบอกประโยชน์การใช้สื่อนั้นด้วยนะครับ ส่วนมากนักเรียนก็จะต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือกันเก่งนะครับ แล้วก็คัดลายมือหน้าสุดท้าย นะครับ ครูออยฝากติดตามนะครับนักเรียนฝากติดตามช่อง YouTube ครูออยเนี่ยครับชื่อว่าครูออย ชาเนล แล้วก็ ฝากติดตามในเพจ Facebook ภาษาไทย by ครูออยด้วยครูออยจะลงใบงานไว้ในนั้นนะครับหรือว่าอาจจะมีผลงานต่างๆของครูออยลงไปแล้วก็ในเรื่องของ คลิปสอนนะครับก็ครูก็จะไปแปะใน Facebook เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนนะครับตั้งใจทำงานแล้วก็ส่งงานกันด้วยนะครับให้ส่งในไลน์กลุ่มวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมใครยังไม่ได้เข้าก็รีบเข้านะครับเทอม2แล้วนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
'Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway.